ที่ลานจอดรถชั้นบนสุดนั่นเอง นั่นแหละคือฉากแรกของเกม Resident Evil สาม Remake ที่เราได้เห็นฉากคลาสสิกฉากหนึ่งในเกมของคลาสสิกนั่นเอง แต่ถูกตัดให้มันเหลือแค่นิดเดียวแค่นั้นเอง และที่สำคัญเลยก็คือว่า Resident Evil สาม นั้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่ได้แปลว่าต้องทำทุกๆฉากที่เป็นตำนานเอามาทำใหม่ ผมคิดว่า Capcom คงจะพูดประมาณนี้ว่า ในเมื่อภาคเพย์หนึ่งนั้น มันสร้างตำนานหลายๆฉากได้เอาไว้เยอะแยะมากมาย เราเอาแค่บางตำนานในฉากนั้นมาใช้ในภาคสาม Remake ก็ได้นะ ปล่อยให้ตำนานเหล่านั้นที่ยังคงเหลืออยู่นั้น เป็นคำพูดเล่าปากต่อปากจากเหล่าเกมเมอร์ รุ่นสู่รุ่นจะดีกว่าไหม ดีกว่าเยอะ ดีกว่าเอามาทำใหม่กูแล้วแป๊ก save ไว้ก่อนดีกว่าเยอะ เรามาพูดถึงน้องเนเมซิสกันดีกว่า ผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องเนแล้วกัน น้องเนที่เข้าใจจิวแต่จิวไม่เข้าใจเนนะมุกนี้เล่นได้ยาวๆตั้งแต่ live stream นะไอ้สัส โอเค น้องเนเมซิสในภาคนี้ผมถือว่าก็ถือว่าทำได้โอเคนะ ก็ไม่ได้แย่อะไร แต่แค่ช่วงหลังๆของเนเมซิสนั้นมันไม่ค่อยดูกดดันสักเท่าไหร่ อย่างช่วงแรกของเกมเนเมซิสที่โผล่มาเนี่ยบอกได้เลยครับว่าไอ้เหี้ยแม่งน้องน้ำหูน้ำตาจะไหล เจอครั้งแรกน้ำตาอยากจะไหลเลย คือมันจะพุ่งก็พุ่งมา มันเร็วและมันดุและมันใหญ่ และมันมีหนวด ใช่ ผมพูดว่ามันมีหนวดถูกต้องแล้ว มันมีหนวดที่จะดึงเรามาใกล้ๆมัน แล้วก็มันจะปล่อย one punch สามชุดให้เราตาย แค่สองหมัดแรกกูแทบจะร่วงแล้วครับ มึงต่อยหมัดสามกูไม่ร่วงกว่าหนักกว่านี้อีกเหรอ พระเจ้าช่วย การต่อสู้เนเมซิสนั้นไม่ได้แปลว่าไม่มีทางสู้ เราสามารถหลบการโจมตีได้ เพราะระบบใน Resident Evil สาม นั้นเราสามารถกด Space Bar เพื่อที่จะหลบการโจมตีของพวกซอมบี้และ monster ภายในเกมได้ครับ แต่แค่ว่าเราต้องจับจังหวะที่มันโจมตีด้วยแค่นั้นเอง ก็เหมือนการกดเล่นเกมอ่า Audition ทำยังไงให้ได้ Perfect ถ้าคุณเห็นว่าจังหวะมันกำลังจะต่อยหรือโจมตีนั้น ถ้าเกิดคุณกด Space Bar ทันจังหวะนั้น คุณอาจจะสามารถมีโอกาสที่จะหลบและสวนกลับไปได้นั่นเองครับ อ่า อย่างจิลนั้นอาจจะเป็นการกลิ้งหลบและ slow motion ด้วยการใช้ปืนยิง หรือใช้มีดเข้าไปฟัน หรือจะเป็นของคาร์ลอส คาร์ลอสจะเน้นเหมือนอ่า one punch สาย one punch มากกว่า คือสายพุ่งเข้าไปต่อย ถ้าเกิดคุณจับจังหวะ monster ได้ คาร์ลอสจะต่อยศัตรูให้ล้ม และคุณสามารถยิงซ้ำได้ในช่วงขณะหนึ่ง ว้าว นี่คือสายสายสาย attack ของแท้เลย สายจิวเนี่ยจะเน้นสายหลบมากกว่าสาย support อ่าสาย support แต่ไม่ได้แปลว่าเนเมซิสนั้นจะไม่ได้น่ากลัวเสมอไปอย่างที่ผมบอกไป เพราะว่าการที่คุณล้มเนเมซิสได้นั้นจะ drop ของพิเศษให้ สอง อย่างด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง เลย magazine ยาว สอง ที่เก็บเสียงของปืนพกนั่นเองครับ magazine ยาวกับที่เก็บเสียงนั้นเป็นของแต่งก๊อกสิบเจ็ด ปืนตั้งแต่เริ่มต้นเกมนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าเราแต่งครบแล้วเนี่ยปืนเราก็จะดีขึ้นและแรงขึ้นเข้าไปอีกนั่นเอง แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเนเมซิสจะ drop ของพิเศษให้เราตลอดทุกครั้งที่เราล้มมันได้ แต่ผมจะบอกว่าสองกล่องแรกนั้นจะเป็นของแต่งปืน แต่กล่องหลังๆจากนั้นจะเป็นกล่องกระสุนปืนนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ากระสุนกูไม่มีกูอยากบวกเนมิซิสด้วยมีดเปล่า เชิญ ถือว่าได้ปั๊มกระสุนภายในตัว แต่ไม่ได้แปลว่าทำกันง่ายๆนะ เพราะบางทีเนมิซิสก็จะพุ่งเข้ามาต่อยแบบไม่ให้เราตั้งตัวก็มันก็มีเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยคุณต้องไปเรียนรู้การโจมตีของน้องเนให้ได้มากที่สุด และคุณจะสามารถกดหลบมันได้นั่นเองครับ และสามารถเคาน์เตอร์ได้อย่างสบายโดยที่ไม่ต้องโดน damage บางบางหมัดแม่งต่อยสามชุดนะบอกไปก่อน ในด้านปริศนาผมคิดว่าปริศนาก็น้อยแหละก็น้อยนะ แต่ไม่ได้แปลว่าทำให้เกมมันไม่สนุก ผมว่ามันดู make sense ดีนะ มันดู make sense ของการหนีตาย เออ ในเรื่องของจิลนั้นจะเน้นการหนีตาย มันไม่เหมือนในเรื่องของลีออนและแคลร์ที่ขับรถเข้าเมืองแรคคูนซิตี้ เข้าใจนะ ตรงกันนะ คือจิลมันอยู่ในเมืองแรคคูนซิตี้อยู่แล้วในช่วงที่ซอมบี้กำลังระบาด แต่ในเรื่องของลีออนนั้นเนี่ย ซอมบี้เนี่ยมันระบาดไปไกลแล้ว เข้าใจปะมันระบาดไปเกือบเกือบครึ่ง เกือบเกือบทั้งเมืองของแรคคูนซิตี้แล้วเข้าใจปะเออ มันเลย feel มันต่างกัน เออ ระหว่างการหนีตายกันเข้าไปหาในเมืองอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละ และอีกและที่สำคัญเลยก็คือว่า ในเรื่องซื้อในเว็บ ซี ดี คี ดอท คอม ซึ่งเขาจะขายถูกกว่า Steam อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนั่นเองครับ ผมก็เลยเสียตังค์ไม่ค่อยเต็มราคาเท่าไหร่ เพราะว่าใน ซี ดี Key เนี่ยเขาขายประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะมันลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยซื้อจากทางนั้นมาเพราะมันถูกกว่า ผมเชื่อว่าหลายคนที่กำลังฟังอยู่คลิปนี้น่าจะอำผมแน่ๆเลยครับว่าโฆษณาเว็บเขาหรือเปล่า ผมพูดตรงๆเลยครับว่าผมจ่ายแต่เว็บเขาแต่เขาไม่เคยจ่ายให้ผมเลย โอเคนะ คำแนะนำสำหรับผมนะครับ Resident Evil สาม Remake ถ้าใครอยากจะซื้อเพื่อจะดูฉากคลาสสิกคลาสสิกในภาค PlayStation หนึ่ง แล้วก็อย่าซื้อดีกว่า มันไม่คุ้มแน่นอนถ้าเกิดคุณจะหาความคลาสสิกใน Resident Evil สาม Remake อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป Remake ไม่ได้แปลว่าเอาทุกๆฉากในภาค Play หนึ่งที่เราเคยเห็นตานั้นมาทำแต่ว่าเขาทำมาเพื่อที่จะให้เนื้อเรื่องนั้นมันปะติดปะต่อกับภาคสองให้มันดูเข้ากันนั่นเองครับ แต่ถ้าใครอยากจะซื้อมาเล่นเพราะอยากลองกับน้องเนเมซิสก็ซื้อเถอะครับ แถมได้เกมฟรีออนไลน์อีกหนึ่งเกม แต่ข้อเสียของโหมดออนไลน์นั้นก็คงหนีไม่พ้นหรอกสไตล์ของ Capcom เซิร์ฟเวอร์ไม่หายากชิบหายเลยเฮียสำหรับผมแล้ว Resident Evil สาม นะสำหรับผมเลยถือว่าเป็นเกมที่สนุก แล้วก็ถ้าเกิดให้ผมจะให้คะแนนนะ ผมก็จะให้ประมาณอยู่ที่ เก้า เต็ม สิบ อะไรประมาณนี้ คือแน่นอนครับรีเมคก็อย่างที่ผมบอกไปไม่ได้แปลว่าต้องเอาหลายๆฉากนั้นมาทำใหม่หมดหมด แต่เขาแค่หยิบบางฉากเอามาใช้ จะเอาฉากมาทำใหม่ทั้งหมดก็ไม่ได้ ถ้าเกิดทำแล้วมันแป๊กขึ้นมาทำไงล่ะ ก็เจ๊งแค่นั้นเอง เออ เอาแค่บางฉากพอ save ตัวเองไว้ก็ดี เนอะแต่บอกตรงๆ Hunter แม่งน่ากลัวกว่าน้องเนเมซิสอีก เออชิบหายเลยเฮีย